สถานการณ์การเมืองช่วงนี้หนีไม่พ้นเรื่องนายกสามคน พ่วงข่าวปล่อยข่าวปั่น ดีลลับเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีดังอื้ออึง มาจากฝั่งตัวตึงขวาจัด ม็อบคปท.ที่เงียบเหงาเพราะจุดไม่ติดกรณีทักษิณพักโทษกลับมีลูกฮึด จุดไฟชาตินิยมปลุกผีฮุนเซนจ้องเขมือบเกาะกูด มองภาพรวมทั้งกระดานการเมืองคล้ายว่าฝั่งขวาจัดเริ่มรวมตัวกันติดทั้งในปีกสวและนักเคลื่อนไหวบนท้องถนน แต่หากเจาะลึกวงในก็ไม่น่าจะมีพลังต่อรองอะไรมากมาย เพียงแค่การเล่นเกมสงครามข่าวสาร สุดสัปดาห์ที่แล้วเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้าเยี่ยมทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ผ่านไปสองชั่วโมงนายกเศรษฐาก็มายืนแถลงข่าวที่หน้าบ้านยืนยันว่ามีแต่การพูดคุยเรื่องสุขภาพไม่ได้คุยเรื่องการเมืองกับอดีตนายกทักษิณเลย ปฏิกิริยาหลังการเข้าพบทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าปมนายกรัฐมนตรีสองสามคนก็ถูกหยิบออกมาด้อยค่านายกเศรษฐาเล่นเอาเจ้าตัวรู้สึกหงุดหงิดออกอารมณ์ปรี๊ดแต่ก็ยังว่าเศรษฐาเป็นมนุษย์ไม่ใช่พระอิฐพระปูนก็ต้องรู้สึกกันบ้างแหละ เพราะนักข่าวถามกันวันละสามเวลาเรื่องนายกสองสามคนแม้ขนาดอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวเจ้าของบ้านก็ยังถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อเจอกับคำถามเรื่องนายกสามคน มุมวิเคราะห์กรณีเศรษฐามุดเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้านั้นมีทั้งบวกและลบแล้วแต่จุดยืนทางการเมืองของแต่ละคน สำหรับตัวตึงขวาจัดสรุปทันทีว่าการเรียกนายกเศรษฐาเข้าพบในครั้งนี้ทักษิณต้องการส่งสัญญาณทางการเมืองให้กับพรรคร่วมรัฐบาลได้รับรู้ว่าศูนย์รวมอำนาจกลับมาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้ว อีกมุมหนึ่งก็น่าคิดนายกเศรษฐานั้นเจตนาให้การเข้าเยี่ยมอดีตนายกทักษิณเป็นข่าวใหญ่ทางการเมืองเพื่อรับรองความถูกต้องในการพักโทษและชูบทบาททักษิณเป็นเสาหลักของพรรคเพื่อไทย แต่เหนืออื่นใดเศรษฐาพูดมาก่อนหน้านี้แล้วหากทักษิณพ้นโทษก็จะมาขอให้เป็นที่ปรึกษาเพราะต้องการความรู้และประสบการณ์ของอดีตนายกทักษิณมาปรับใช้ในการบริหารประเทศแต่ที่สำคัญก็คือต้องการสยบข่าวลือที่ว่านายกเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรีแบบไม่ครบเทอม ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าบริบททางการเมืองปัจจุบันนั้นต่างจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยและทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรก เวลานั้นทักษิณคืออัศวินในดวงใจของคนรากหญ้านโยบายประชานิยมมีเสียงตอบรับแบบท่วมท้น ต่างจากเวลานี้ที่รัฐบาลเพื่อไทยแม้จะมีเสียงสสสนับสนุนเกินสามร้อยเสียงแต่ในใจผู้มีบารมีหลังม่านบ้านจันทร์ส่องหล้าก็รู้สึกวังเวงอยู่ไม่ใช่น้อยเพราะรัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐบาลปั่นอำนาจถูกจับมัดด้วยเงื่อนไขผลประโยชน์ พูดกันตรงๆทักษิณและพรรคเพื่อไทยยังอยู่ในเขตแดนตัวประกันของฝ่ายผู้ถืออำนาจตัวจริงมีหนำซ้ำการเปิดดีลข้ามขั้วเป็นการลงทุนที่ติดลบยังไม่เห็นโอกาสทำแต้มบวกเลย ด้วยเหตุนี้ผู้นำบ้านจันทร์ส่องหล้าจึงมีทางเลือกไม่มากนักและคงจะต้องหนุนเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ครบเทอมส่วนข่าวปล่อยข่าวปั่นเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีในห้วงเวลานี้ก็มาจากสองกลุ่มซึ่งเป็นตัวตึงปีกขวาจัดที่รู้สึกผิดหวังกับดีลลับข้ามขั้ว กลุ่มแรกเป็นอดีตนายทหารสายบ้านป่ารอยต่อที่พยายามกระซิบบอกนักข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีก่อนสวหมดวาระเดือนพฤษภาคมนี้โดยนายกคนใหม่ก็คือคนที่ใจบันดาลแรงส่วนกลุ่มที่สองเป็นสวตัวตึงที่เอาข่าวเก่ามาปลุกขึ้นอีกครั้งผ่านการชูชื่อพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นเป็นนายก กระแสข่าวนี้อ้างถึงดีลลับลังกาวีที่มีการเจรจากันระหว่างนายใหญ่กับอดีตนายทหารใหญ่คนหนึ่งโดยอ้างว่าดีลเดิมจะมีการหนุนพีรพันธ์เป็นนายกไม่ใช่เศรษฐาแต่สรุปว่ากระแสข่าวเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีไม่เคยหายไปนับตั้งแต่เศรษฐาขึ้นเป็นนายก หากมองภาพรวมการเมืองไทยอย่างเข้าใจเข้าถึงดีลลับข้ามขั้วแล้วก็จะรู้ได้ทันทีว่ากระแสข่าวเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ วันนี้ชนชั้นนำผู้ถืออำนาจตัวจริงได้ออกแบบการเมืองแบบสามก๊กนั่นคือเพื่อไทยก้าวไกลอนุรักษ์นิยมเพื่อให้มีการถ่วงดุลกันเอง สำหรับเพื่อไทยก้าวไกลนั้นถูกจัดวางให้เป็นคู่แข่งกันโดยชนชั้นนำในปีกอนุรักษ์นิยมเลือกใช้งานเพื่อไทยเพื่อสกัดการเติบโตของก้าวไกล ทักษิณและแกนนำเพื่อไทยก็พร้อมจะเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่เพื่อสะสมกำลังปั้นนโยบายโดนใจชาวบ้านเก็บแต้มบวกไปเรื่อยๆรอวันผงาดในเวทีการเมืองอีกครั้งด้วยเหตุนี้ฝั่งกองเชียร์ก้าวไกลจึงพยายามปั่นกระแสดีลลับฮ่องกงว่าในอนาคตเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องจับมือกันแน่นอนสืบเนื่องจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เคยไปพบทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงในช่วงที่เพื่อไทยกำลังชิงธงนำจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วปลายปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามการเมืองไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านก็ยังเป็นการเมืองแบบสามก๊กโดยมีเพื่อไทยเป็นแกนหลักของอนุรักษ์นิยมใหม่และก้าวไกลเป็นคู่ปรปักษ์